ไก่ทอด KFC C สูตรทำกินทำขายสร้างรายได้สร้างอาชีพ ดูพี่น้องดูไอ้ยาน่ากินอย่างแรง ทอดออกมาหน้าตาแบบนี้ พี่บ่าวบอกเลยว่าเปิดร้านขายได้แน่นอน เอาละมาดูขั้นตอนการทำกันเลย ดูความกรอบ ขั้นตอนแรกการหมักไก่นะสำหรับไก่ที่จะทอดให้เหมือน KFC C พี่บ่าวก็ใช้ผงหมักไก่ทอดสไตล์อเมริกันสูตร Easy หนึ่งซองนี้สามารถหมักไก่ได้ 7-10 กิโล หน้าตาด้านในก็เป็นแบบนี้ วันนี้พี่บ่าวใช้ไก่1 กิโลนะ ก็จะใช้ผงหมักทั้งหมด 4 ช้อนแบบนี้ พอดีพอดีไม่ต้องพูนพี่น้อง สูตรนี้ก็มีส่วนผสมของพริกปาปริก้าเรียบร้อยแล้วนะพี่น้อง ก็จะมีความเผ็ดนิดหน่อย ต่อมาในส่วนที่จะทำเป็นไก่วิงแซบแล้วก็ข้าวยำไก่แซบนะ พี่บ่าวก็ใช้ผงปรุงรสอเนกประสงค์สูตร Easy แบบนี้ในการหมัก ปริมาณไก่1 กิโลนะก็ใช้ผงปรุงนี้ทั้งหมด 4 ช้อนเหมือนกัน ทีนี้ก็คลุกส่วนผสมนะให้เข้ากับผงหมัก ในส่วนของไก่พี่บ่าวก็ใช้เป็นสะโพกไก่แล้วก็เลาะเอากระดูกออกเรียบร้อยแล้วนะ ก็ใช้เวลาคลุกส่วนผสม 3-5 นาทีพี่น้อง เอาละ ประมาณนี้ ต่อมาไก่ทอดสไตล์อเมริกันนะ ก็คลุกส่วนผสมนี้ แนะนำเลยพี่น้องถ้าพี่น้องทำขายนะ ก็หมักครั้งเดียว1ซองนะใช้ไก่ 7-10 กิโล แล้วพอคลุกส่วนผสมเข้ากันดีแบบนี้ปุ๊บนะก็เอาไปใส่ถุงจะเอาไปใส่ลังน้ำแข็งต่อหรือว่าเอาไปใส่ตู้เย็นก็ได้แล้วหมักข้ามคืนไปนะผงปรุงรสเนี่ยจะได้เข้าเนื้อดี หลังจากนั้นเนี่ยก็ค่อยทยอย เอาออกมาทอดได้พี่น้องพี่บ่าวจะหมักไว้1 ชั่วโมง เดี๋ยว มาดูขั้นตอนการทอดกันเลยทีนี้ในส่วนของแป้งเนี่ยพี่บ่าวก็ใช้แป้งทอดกรอบ2 ขีดแล้วก็แป้งข้าวโพด1 ขีดนะ ก็ประมาณ3ถ้วยนี้พอดี เอาละประมาณนี้ ต่อมา ส่วนที่จะผสมเป็นแป้งเปียก ก็จะใช้แป้งทอดกรอบ ประมาณ2 ขีด ประมาณนี้ ก็จะใส่น้ำเย็นลงไปก่อน1ถ้วย ในส่วนของการทำแป้งเปียกพี่บ่าวแนะนำว่าให้พี่น้องทยอยนะ ในการเติมน้ำลงไปเพราะว่าปริมาณการทำอาจจะไม่เท่ากัน ก็ตีส่วนผสมของแป้งนี้ให้เข้ากับน้ำเป็นเนื้อเดียวกัน ผสมแป้งให้น้ำข้นประมาณนี้พี่น้อง พอยกขึ้นมาเนี่ยนี่ก็ไหลไม่ขาดนะในช่วงแรก แบบนี้ เราได้แป้งเปียกแล้วก็แป้งแห้งเรียบร้อยแล้วนะต่อมาขั้นตอนการทอดกันเลย การทอดพี่บ่าวแนะนำว่าให้ใช้หม้อนะในการทอด เพราะว่าเราต้องใช้น้ำมันในระดับที่สูง คือน้ำมันต้องท่วมไก่ ก็สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการเปิดไฟนะพี่น้อง ถ้าหากว่าเราใช้แก๊สในบ้าน เป็นแก๊สแรงดันต่ำเราก็จะใช้ไฟในระดับที่กลางนะนี่คือสูงสุดแล้วก็ลดลงมา ประมาณนี้ความร้อนก็จะอยู่ประมาณ150องศา ขั้นตอนการทอดนะ ก็เอาชิ้นไก่มาชุบกับแป้งเปียกนะ สามารถใส่ลงไปได้เลย เอาละแป้งก็เคลือบ ชิ้นไก่ของเราเรียบร้อยแบบนี้ จากนั้นเนี่ยก็เอามาใส่ในแป้งแห้งแบบนี้ ถ้าให้ดีพี่น้องก็ใช้อีกมือหนึ่งในการคลุกนะ แบบนี้ แต่ถ้าพี่น้องไม่ถนัดไม่เป็นไร มือนี้ก็จะไม่โดนแป้งเปียกนะ ก็คลุกแบบนี้ เอาละ ที่สำคัญก็คือ การสะบัดลงไปทางเดียว แบบนี้ จนแป้งเนี่ยมันเกิดเป็นเกล็ด แป้งก็เป็นเกล็ดแบบนี้ เราก็เอาลงทอดได้เลย วางลงไปปุ๊บแบบนี้ ใช้มือข้างที่ไม่โดนแป้งเปียก คลุกคลุก นี้ กดเบาๆได้ ก็ให้โดนแป้งทั่วๆ แล้วก็สะบัดลงแบบนี้ แป้งก็จะเกิดเป็นเกล็ดๆแบบนี้เลย รับรองว่าจะออกมาเหมือน KFC แน่นอน จุดสังเกตนะ ความร้อนถึงระดับแล้วเนี่ยก็จะมีฟองลอยขึ้นมา หรืออีกแบบหนึ่งก็เอาแป้งโรยลงไป ใส่ปุ๊บต้องฟู่เอาละน้ำมันร้อนได้ที่แล้วนะ ก็เอาไก่ลงไปทอดเลย ก็จะใช้เวลาในการทอดประมาณ 15 นาทีใส่ลงไปแล้วไม่ต้องไปคนไปอะไรมันนะช่วงแรก ผ่านไปประมาณ 5 นาที ดู สีสันนี่ย่าพี่น้อง มันใช่เลยอ่ะ KFC เลยอ่ะ พี่น้องทอดแบบนี้ คนเห็นก็อยากซื้อเลย นะ กินเองก็อร่อยแป้งเนี่ยกรอบแน่นอน ผสมแบบง่ายๆนะ นี่ในส่วนของสะโพก พอจะเอาขึ้นนะพี่น้องก็เร่งไฟขึ้นมานิดนึงพี่น้องนี่ ให้สีมันออกนะ ดู ยาพี่น้อง น่ากินอย่างแรง ดู เอาละพี่บ่าวก็เร่งไฟไปประมาณ1 นาทีนะ ก็เอาขึ้นแล้วทีนี้ แค่นั้นเสียงนะ เสียงดังกรุบเลยไอ้ย่า เสร็จเรียบร้อยไก่ทอดสไตล์อเมริกันหรือว่า KFC นะ ความกรอบไอ้ย่าหมดละพักสะเด็ดน้ำมัน ในส่วนของ KFC ก็เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง ความกรอบไอ้ย่า หมดละ แค่เทียบนั้นกรึบมาเลย ดู หน้าตาข้างในจะเป็นยังไง พี่น้อง ย่ามีความฉ่ำ ดู เนื้อ แป้งกรอบมีรสเผ็ดแล้วก็รสชาติอร่อยลงตัวพี่น้อง ดูด้านที่กรอบๆบ้าง ย่า ปุ๊บเอาไป แบบนี้ แป้งที่เกาะส่วนหนังนี่กรอบมากแล้วก็เป็นแป้งที่มีความนุ่มนะพี่น้องรสชาติเผ็ดนิดๆแล้วก็มีความเข้มข้นอร่อยลงตัว นี่คือสูตร KFC C ต่อมา สูตรที่หมักด้วยผงปรุงรสอเนกประสงค์พี่น้องดูหน้าตาย่า ความกรอบเป็นยังไง พอใช้ได้พี่น้อง เดี๋ยวมาชิมรสชาติกัน ไอ้ยาความกรอบ ด้านนอกกรอบด้านในเนี่ยฉ่ำพี่น้อง เอาละประมาณนี้ ในส่วนของแป้งนี่กรอบแน่นอนอยู่แล้วพี่น้อง นะอย่างนี้โอ้โห แป้งกรอบ ในส่วนของเนื้อนะ ด้านนอกกรอบด้านในนุ่ม เอาละเดี๋ยวพี่บ่าวจะเอาไก่มาทำไก่วิงแซบนะด้วยผงปรุงรสอีซี่วิงแซบ ดูความกรอบ ทำเป็นไก่วิงแซบนะพี่น้องก็ หั่นให้เป็นชิ้นพอดีคำ ด้านในสุกดีไม่มีแดงนะพี่น้อง เอาละ ก็ได้แบบนี้พี่น้องดู ไก่วิงแซบก็แบบง่ายๆนะพี่น้อง แล้วก็เอาไก่ที่เราหั่นไว้แบบนี้ ก็ใส่ลงไปนะประมาณนี้ได้ นะ แล้วก็ใช้ผงปรุงรสอีซี่แบบวิงแซบ ก็ใส่ไปสักประมาณ2 ช้อนชา ปุ๊บเข้าไป ฝามาปิด ทีนี้ก็เขย่าเขย่า เสร็จเรียบร้อย แค่นี้ก็ได้แล้ว ถ้าเราจะทำขายตามตลาดนัด เอาแบบนี้ ทุบเข้าไปเท ก็ได้เป็นไก่วิงแซบออกมา ทุบเข้าไป รสชาติเรียกว่าเป๊ะเลยพี่น้องถ้าเราทำขาย ก็ปิด ประมาณนี้20 บาท30 บาทแล้วแต่สถานที่ เสร็จไปหนึ่งต่อมาถ้าทำเป็นข้าวยำไก่แซ่บเช่นเดียวกัน ใส่ผงปรุงรสอีซี่วิงแซ่บ1 ช้อนพอดีไม่ต้องพูน ใส่น้ำเปล่าลงไป1 ช้อนเช่นเดียวกัน ใส่ต้นหัวผักชี หอมแดงหรือว่าหอมแขกนะใบสะระแหน่ตรงกลางใบ คนส่วนผสมนี้พอเข้ากัน เป็นวิธีการทำง่ายนะพี่น้องแต่รับรองว่าอร่อย ทีนี้ก็ตักไก่ที่เราหั่นเป็นชิ้นไว้ ใส่ลงไป ประมาณครึ่งชิ้นที่เราทอดนะพี่น้อง ก็คลุกๆแบบนี้ หน้าตาก็ออกมาน่ากินเสร็จเรียบร้อย ถ้าทำขายในร้านอาหารง่ายมาก ข้าวสวยมา ในส่วนนี้ ราดลงไปปุ๊บ เสร็จ ดูดีมีชาติตระกูลขึ้นมา ตกแต่งนิดหน่อยแค่นี้ขายได้แล้วอย่างน้อย50นะพี่น้อง ถ้าจะทำแบบขายตามห้าง ใส่ไป1 ช้อน น้ำเปล่า ใส่ผักลงไปนิดหน่อย คนส่วนผสมพอเข้ากัน แล้วก็เอาไก่ที่หั่นไว้เรียบร้อย ใส่ลงไป แล้วก็คลุกให้เข้ากัน เนี่ย รสชาติของไก่อร่อยแน่นอน ขั้นตอนการทำง่าย พี่น้องไม่เคยเปิดร้านนะศึกษาเพิ่มเติมนิดหน่อยเปิดได้เลย นะใช้สูตรนี้เลยพี่บ่าวแนะนำ เสร็จเรียบร้อยขายตามห้าง หรือว่าตลาดนัดแบบใส่ห่อกลับบ้าน จัดไป แบบนี้พี่น้อง ฝาปิด ได้แบบนี้40 บาทขายได้แน่นอนพี่น้อง ถ้าเป็นแบบขายตามตลาดนัด ปุ๊บเอาไป น้ำเปล่า ผักอย่างละนิดอย่างละหน่อยใส่ลงไป คนพอส่วนผสมเข้ากัน ไก่ที่หั่นไว้เป็นชิ้นใส่ลงไป ทีนี้ก็คลุกให้เข้ากัน ถ้าจะขายตามตลาดนัดก็ แล้วแต่พื้นที่แบบนี้ก็ได้ โอ้โหพี่น้อง ง่ายมาก แบบว่าสูตร easy จริงๆนะ เนี่ย ทำกินเองก็ง่าย ทำขายสร้างรายได้สร้างอาชีพลองดูพี่น้อง แบบนี้ก็ปิด ปุ๊บ ขายได้ 20 บาท 30 บาท เอาละพี่น้องก็เป็นว่าเสร็จสิ้นภารกิจนะสำหรับไก่ทอดหลายๆแบบที่พี่บ่าวทำให้ดูนะพี่น้องจะทำกินหรือว่าไปทำขายสร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับครอบครัวก็ได้ พี่บ่าวเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องจะได้ประโยชน์จากเมนูนี้นะในช่วงที่เศรษฐกิจแบบนี้หลายคนตกงานวันนี้พี่บ่าวมาทำให้ดูว่า 1. วิธีการในการทำไม่ยาก 2. รสชาติที่ได้จากการทำพี่บ่าวบอกเลยว่าผงปรุงรสอีซี่ปรุงมาอย่างอร่อยลงตัว 3. ก็คือพี่น้องศึกษาเพิ่มเติมวิธีการทำพี่บ่าวทำให้ดูเป็นตัวอย่างวันนี้แล้วนะขั้นตอนต่างๆเหล่านี้สามารถที่จะเอาไปทำสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับครอบครัวของพี่น้อง เอาละก็เป็นว่าเสร็จสิ้นภารกิจสำหรับเมนูไก่ทอดแบบอเมริกันหรือว่า KFC C แล้วก็ข้าวยำไก่แซ่บ3แบบ พี่น้องเลือกดูว่าจะเปิดเป็นร้านอาหาร จะขายตามห้างหรือจะขายตามตลาดนัดก็เลือกให้เหมาะกับทำเลนะ พี่น้องที่สนใจผงปรุงรสอีซี่สามารถที่จะสั่งซื้อได้ผ่านช่องทางต่างๆที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้สะดวกช่องทางไหนสแกน QR Code สั่งซื้อได้เลย สำหรับวันนี้พี่บ่าวขอลาไปก่อนแล้วพบกับเมนูอื่นๆของพี่บ่าวได้อีกขอบคุณทุกท่านที่รับชมขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้อง